สวัสดีค่ะวันนี้วันนี้นะคะวันนี้เรามาทานอาหารสถานที่หนึ่งแถวปทุมนะคะปทุมธานีนะคะเพราะว่าเป็นร้านเนี่ยนะคะเขาบอกว่า มีบรรยากาศนะคะเป็นเรือนแพนะคะพี่น้องดูเห็นไหมแอดเตี๋ยวริมน้ำนะคะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ แอด เตี๋ยวริมน้ำมันจะเป็นบรรยากาศที่สวยค่ะพี่น้องดูนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะพี่น้องอันนี้ช่วงเย็นนะคะเห็นไหมคะ ช่วงเย็นโอ้สุดยอดเลยค่ะพี่น้องดูดิ บรรยากาศนะคะ สวยสวยสวยพอดีเรามามืดนิดนึงนะคะเพราะว่าป้าเดินทางนะดูเห็นไหมเดินทาง ตะเวนนะคะพี่น้องจนพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว มาเกือบไม่ทัน นะคะกำลังสวยกำลังน่าทานค่ะพี่น้องช่วงนี้มันก็นะคะ ประมาณก็ นะหกโมงครึ่งนะคะเกือบทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยก็เป็นจังหวะนะคะเห็นไหม เออ สวยค่ะพี่น้องสวยมากๆนะคะน่าน่ามาเที่ยว โอ้โหสุดยอดนะคะเขาบอกอาหารอร่อยนะเป็นอาหารอร่อยเพราะว่าเขาเป็นร้านลูกค้าของร้านทำป้ายน้องชายนะคะเขาก็เลยมาทานโอ้โหใหญ่มากพี่น้องดูสิอันนี้เขาจะมีรีสอร์ทนะคะจะมีรีสอร์ทด้วยค่ะพี่น้องนะ มันจะมีรีสอร์ทด้วยนะคะแล้วก็เป็นรีสอร์ทเป็นแบบริมน้ำนะคะเป็นริมน้ำนะคะ เป็นห้องห้อง นะสวยงามมากค่ะเพราะว่าลูกค้ากำลังเข้ามาค่ะพี่น้องเห็นไหม นี่เป็นบรรยากาศนะคะพี่น้องนะคะสวยงามมากนะคะเห็นไหม อันเนี้ยสวยๆค่ะ นะคะโอ้โหแบบ ได้บรรยากาศเพราะว่าน้องเนี่ยเขามีลูกค้าเขาอ่าทำนะคะตรงไหนเขาก็จะไป นะพาไปอุดหนุนดูสิคะพี่น้องรีสอร์ทนะคะ อืม สวยมากค่ะพี่น้องดูสิเป็นชุดๆนะคะพี่น้องมีบันได ลงมาที่ บ่อน้ำนะคะก็จะมีที่นั่งเรือนะคะเรือปั่นด้วยนะคะพี่น้องนั่งถีบแล้วก็จะเปิดไฟ นะคะอันนี้ก็ เป็นส่วนตัวเลยนะคะพี่น้องโอ้โหสวยมากนะคะ สวยสวยสวยนะคะก็จะมีตอนนี้ก็มีลูกค้าอยู่นะคะพี่น้องคนพักอยู่ที่นี่ก็มีอาหารการกินนะคะพี่น้องเห็นไหมสวยมากบรรยากาศนี่แถวปทุมธานีค่ะ นะคะเนี่ยเห็นไหมคะพี่น้องก็จะมีนั่งชิวๆดอกไม้อันนี้บรรยากาศเขาก็เริ่มเปิดไฟนะคะ เริ่มเปิดไฟแล้วก็ลูกค้าเดี๋ยวก็ทยอยมา อันนี้คือตรงนี้นะสามารถเราแบบ พื้นที่ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่แบบกว้างๆ สร้างเวทีหรือกิจกรรมอะไรได้นะคะหรืองานเลี้ยงเราสามารถที่จะจัดงานเลี้ยงตรงนี้ได้นะคะเราติดต่อได้เลยนะคะกว้างมากแล้วจัด ลานจอดรถก็มีนะคะพี่น้องดูสิ สุดยอดเลยนะคะบรรยากาศ อาหารอร่อยนะคะพี่น้องก็เลยมารีวิวซะ นะคะมาอยากให้เชิญชวนทุกคนได้มาทานกันนะคะนี่ อืม ลงบันไดอึ๊บ อุ๊ย อันนี้มันเป็นโป๊ะค่ะพี่น้องนะเป็นโป๊ะเรือ คล้ายๆโป๊ะเรือ มันจะรู้สึกว่ามีคลื่น นะคะเราเดินเรือนี่มันจะโยกๆนิดนึงนะคะมันเป็นคลื่นนะคะ นี่ ก็จะเป็น วันนี้เรามากันหลายคนนะเรามากันหลายคน โอ้โหบรรยากาศดีมากเอาข้างบนก็มีนี่ไง ขึ้นข้างบนค่ะพี่น้องอันนี้ก็มีสำหรับนะคะเด็กๆนั่งเรือหรือผู้ใหญ่ก็ได้นะคะนั่งถีบเห็นไหม นี่ สุดยอดสุดยอดนะคะเห็นไหมโอ้ นี่ถ้ามาเร็วกว่านี้ยังชั่วหน่อยนะคะจะได้นั่งกลัวตกน้ำอุ้ยน้ำสีฟ้าสวยค่ะน้ำสีฟ้ากูใส่แว่นสีอะไรวะเออ น้ำสีฟ้าธรรมชาติ
ลึกสามสิบเมตร
โอ้โหนี่เขาบอกว่าลึกสามสิบเมตรเขาเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรไหมนี่ นี่คือคือเขาตั้งใจทำเป็นแหล่งที่สวนอาหารธรรมชาตินะคะมีโป๊ะเห็นไหมคะ จะเป็นแหล่งธรรมชาติแล้วก็มีขึ้นไป
ขุดดินขาย
เออเออนะคะเห็นไหมก็จะมีขึ้นไป ชมบรรยากาศอ่ะเดี๋ยวป้าพาขึ้นไปดูนะคะ อึ๊บอืมชม นะเนื้อพื้นที่เนื้อที่ร้อยห้าสิบไร่ค่ะพี่น้องโอ้โหวิ่งข้างบนนี่ก็เป็นอ่างแบบนั่งนะคะชิวๆโอ้โหสุดยอดค่ะพี่น้องดูสินะคะ ดูบรรยากาศข้างบน นะคะเห็นไหม นะเราจะได้วิวสูงเลยนะคะพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังตกดิน อันนี้อยู่คลองไหนวะเนี่ย ตุยอยู่คลองไหนตุยพื้นที่อยู่ตรงนี้ ตุยคลองไหนเนี่ย
คลองสิบหนองเสือ
อ่าคลองสิบหนองเสือนะคะพี่น้องนะคะ นี่ หาข้อมูลในไลฟ์สดหาเอาสดๆเลยนะคะอันนี้เห็นไหมโอ้นู่นเห็นบรรยากาศที่ว่าเป็นเป็นอ่ารีสอร์ทไหมคะที่ป้าให้ดูตะกี้นะสวยมากพี่น้องนะคะ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โหนี่ เออเราอยากมีแบบนี้จัง นะคะใฝ่ฝัน เป็นน้ำสีฟ้าธรรมชาตินะคะพี่น้องดูสินะคะ เออ นี่เห็นไหมพระอาทิตย์กำลังตกดินโอ้ชิวๆบรรยากาศ ฟังเพลงเบาๆนะคะอันนี้ก็คือนั่งอันนี้เป็นนั่นเป็นเก้าอี้นะคะเป็นเก้าอี้แบบ อ่าเก้าอี้หวายอุ้ยเป็นเก้าอี้เอ่อ เก้าอี้อะไรนะคะเอไม้ไผ่ค่ะ นะเขาสานด้วยไม้ไผ่หรือหวายเนี่ยแหละค่ะพี่น้องนะคะเขาก็เอามานั่งทำเป็นเก้าอี้นะคะคือแบบ เอ่อกู๊ดไอเดียนะคะเป็นกู๊ดไอเดียเลยอันนี้นะคะก็แนะนำนะคะพี่น้องที่ คลองสิบหนองเสือนะคะเข้ามาได้เลยเขาบอกว่า แอดนะคะริมน้ำใช่ไหมคะ เอ่อเตี๋ยวริมน้ำชื่อนะครับอู้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยลงค่ะพี่น้อง ใส่แว่นเดี๋ยวล่วงลงน้ำว่ายน้ำไม่เป็นอีก ตายอีกบัดนี้อึ๊บโอ้ พูดนะอึ๊บนะคะโอ้สวยๆนะคะมันเป็นโป๊ะค่ะพี่น้องนะคะเขาปูเป็นโป๊ะ เอาขึ้นนั่งไก่เทนลานขึ้นบนนั่งไกลๆนะลูกไปนั่งน้ำกัน
เบียร์ไม่เย็นเลยเหรอ
มาเบียร์ไม่เย็นเหรอ
นี่คือเหมือนแกะจากลังมาเลยเนี่ย
น้องเฟ
หมดเหรอ
แต่แล้ว
เอาลงลงตู้นั้นด้วยเด็ก
ฮัลโหลทำไมไม่เข้ามาลูก เอายำรวมมิตรด้วยนะลูก
นี
ไม่ไม่ทีเดียวเลยสั่งสั่ง
่ นะคะ
อาตุยสั่งเลยอาตุยสั่งเลยสั่งเลยครับ
เออ เอา
นี่ก็ เขาบอกว่าอาหารอร่อยเราลองมาชิมดูว่าอาหารอร่อยไหมนะคะ
นี่เมนูมีสองอันเดี๋ยว
เพราะว่า เข้าแทบไม่เจอแล้วป้ายป้ายโฆษณาต้องทำใหม่นะคะ มองไม่เห็น <laughs> เนี่ยช่างป้ายอยู่นี้เจ้าของร้านอยู่ไหน
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านไม่อยู่
นะ เออเจ้าของร้านไม่อยู่ต้องบอก
เพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง
มันมันจางมันจืดไปแล้วไง เราขี่มาบางคนลูกค้าก็จะได้เห็นไงฮะแต่บรรยากาศสวยมากๆนะคะ
พี่เล็กพี่เล็กจะกินอะไร พี่เล็ก พี่พี่พี่ดู
บรรยากาศสวยมาก ถ้าคนไม่รู้แล้วเข้าไม่ถูกค่ะ
เอากี่ขวดคะ
นี่
ผัดผัด ผัดฉาทะเลสองที่
นี่นะคะอ่ะเราก็ว่ากันไปเดี๋ยวยังไงเราก็รออาหารค่ะอุ้ยชอบสีน้ำค่ะพี่น้องเหมือนเหมือนเราอยู่ริมทะเลเลยนะ ตอนแรกว่าจะไม่มาพอดีน้องบอกต้องมานะคะ
เดี๋ยวจีเพชรเบิ่งอันนี้เด้อ เดี๋ยวพาไป
อ่ะ
ไส้อ่อน
ตกปลา
ยำไส้อ่อนกินยำไหมลิ
กินได้อยู่ยำอ่ะกินได้อุ้ยบรรยากาศ
เออยำยำไส้อ่อน
พาไปแล้ว
สวยเลยพี่น้อง
สองที่
ไอ้ไอ้ตุ๋ยบอกว่าป้าเข้าไปเลยไปพัทยาต่อไปตกปลาหมึกกันสองคนนะจ๊ะ
อ่า เนี่ยเสียพามาเลี้ยงเลยนี่เสียพามาเลี้ยง
เพราะว่า ไปขนาด
<laughs> อุ้ยบรรยากาศออกมาดูสวยจังเอ้า
โอ้โห
ดูนะอา
ต้อง
อ๋อเรือเรือจะ
เจ๊ค่ะอาเจ๊
อ่าเมื่อกี้บอกอะไรเงี้ย
พาออกไปเลยตกหมึก
ขาทะเลสอง
เรือพาออกไปเลยอ๋อดีดียังวะ
จ้าแล้วก็ยำยำสองนะ
ยำรวมมีสองใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยำยำรวมมิตรหนึ่งแล้วก็ยำไส้อ่อนหนึ่ง
ไอ้มันมันคิดค่าหัวหัวละสองร้อยห้า
มีประเภทปลาไหมไอเอ่อ
สิบแล้วมันพารถพาเรือแล่นออกไปอันนี้อยู่พัทยาเลยนี่
แต่สะปลาช่อนหรืออะไรอย่างนั้นนะ
ตกสดๆมันเฮ็ดให้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังหาอยู่
ยำไส้อ่อนหนึ่ง
กินสดๆทั้งเรือเลย เป็นแต่เป็นแต่มันแต่มันแต่จริงเราไป
ยำรวมมิตรหนึ่ง
ยำรวมมิตรหนึ่งค่ะ
ตกอยู่ไอ้ประจวบชุมพรเนาะมันก็เป็นจังซี่
เอ่ อเดี๋ยวนะ โอ้ยกุ้งแช่น้ำปลาหนึ่ง
แล้วจะไม่ให้กินทั้งนี้เลยนะพี่เพชร
อ่า
เอามาแล้วเหรอลูกเอามา
อ๋อแสดงว่าเขาต้องเหมาทั้งเรือสิ
เอามั่วๆโอ้ยไปขังมั่วๆไว้
เพราะเขาถือว่าไปหน่อยๆคนสิ หมายถึงว่าเขามีเรือเรา
อ่ะวันนี้เรามาโต๊ะใหญ่นะคะพี่น้อง
เขาสิไปจะคนก็ได้ แม่มัน เขาจะมีผู้อื่นนำ เออเนี่ย
เอาก็มานั่งด้วยกันก็ได้นี่ไงลูกมานั่งพออยู่
หมึกปูนาวสาม จ้าสอง
กับข้าวมันมันจะได้ถึงมาถึงทำอยู่ก็ขยับไปหน่อย
ก็มานั่งเลย
เอาเก้าอี้มาเสริม
ยังสั่งที่ลูกสั่งไม่เป็น ว่าจะนั่งตรงนั้นกันหรือว่าจะนั่งตรงโน้น
มาเนี้ยเพชร
ทานทานทานน้ำหนักกัน
นั่งด้วยกันได้ลูก
ตอนนี้
ว่า
นั่งได้ก็หน้าเพชรนั่น
โต๊ะโต๊ะมา
ขยับไปเอาเก้าอี้มาเสริม
มามามา
กับข้าวจะได้กิน
ไม่มีกบผัดเผ็ด
มาลูกเอาเก้าอี้มานั่งนี่
ถึงกันมา
ไม่มีกบไหมเมนู
ลูกมา
กบมีค่ะ
วันนี้ เอาผัดเผ็ดที่นึง
เพื่อนสั่งลูก
เดี๋ยวเก็บโทรศัพท์
เอาพี่เล็กผมสั่งไปแล้วห้าหกอย่างนะเอาพี่เล็กสั่งมั่ง
เนี่ยอ้อมก็มานั่งกับเอ่อตุยแล้วก็เอาเก้าอี้มาเสริมอีกตัวหนึ่งก็ได้เอาเก้าอี้มาต่อน่ะต่ออีกโต๊ะยาว
เอาตัวนู้นต่ออีกตัวหนึ่งไหม
นั่งกินเพราะว่าเดี๋ยวเราไป
เออเอามาต่อเลยมัน
ใช่ใช่ใช่
ตัวนู้นต่อก็ได้ค่ะแล้วดึงเก้าอี้มานั่งเลย
เออ
เออเอามาต่ออีกเลยเนี่ยลูกนะ
มาลูกมาเอายกเก้าอี้มาลูก
เอานี้ออกไป
มันตั้งหลายคนมันมันเกะกะมือเอามานั่งก๊ก
โอ้มานั่งนี่เลยเหรอ
แล้วก็ดึงเก้าอี้มาได้
เออนะ
ฮะ
เออนั่นเห็นไหมล่ะเออดีแล้ว
อาหารไม่แพง แต่ว่าเมนูไม่ใช่
โอ้ยี่สิบตังค์เลยค่ะ
เต็มจอเลยเต็มจอเลย คนสวยนะเออวันนี้เดี๋ยวก่อนจะบินกลับก็เลยพามาเลี้ยงนะคะ
เย็นนะ โอ้ยมามารอบแรก
เออ
กับข้าวแม่ครัวออก ให้เป็นกับ
เหรอ คนต่อเขาไปไหนแล้ว
ปลาอะไรปลาอะไรนึ่งมะนาวมีไหม
มีแต่เหลือแต่ปลาทับทิมกับปลาปลาช่อนได้มาบ้าง
มันสั่ง มันไม่สั่งทะเลนึ่งมะนาว
เอออ่าโอเคขอให้เป็นปลาเนี่ยเพราะว่าผ่าตัดก็อยากกิน
เออทะเลนึ่งมะนาว เอาอย่างละสองชุด
ฮะ
ไม่
เอาเป็นปลาให้ข้าหน่อยก็ดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยวเดี๋ยวทะเลนึ่งมะนาวหนึ่งแล้วก็เอาเป็นปลาให้เจ้เขา
หมึกเหรอ
ปลากระ
ทะเล
เอาถ้า
พงเหรอ
ตะกี้สั่งอะไรนะที่เห็นนะ
หมึกหมึกมะนาว
หมึกมะนาวแล้วก็เอาปลาพง
อาหารทะเล ข้ากินไม่ได้ไงต้องเอาปลาพวกเองจะสั่งก็สั่งแต่เอาเป็นปลาแบบธรรมดา นึ่งปลาซะหรืออะไรก็ได้
ปลาทับทิมนึ่ง
เออเนื้อนึ่งอะไรเพราะพี่ผ่าตัดพี่กินไม่ได้ไงอาหารทะเล
อ๋อนั่นยังยังคงเดิม
โอเคเดี๋ยวขอสั่งปลาก่อน
แล้วก็
เออ
กินด้วยกัน
อ่ะวันนี้ลูกหลานมาค่ะพี่น้องอ่ะ
ปลา อะไรนะไอ้
อ้าว
อะไรนะเกลือ
สวัสดีป้าป้ายังลูก
นะสวัสดีค่ะ
รู้จักกันหมดเลยนะสวัสดีแล้วลูกๆนะ
อืม
เออ
โอ้
เอา
ลูกๆหลานๆ
เสียครูว่าเบ้ยสุดยอดเลย
เอาก๋วยเตี๋ยวราดหน้าใช่ไหมนี่
ขยันขยันนะลูกรวยแล้วรวยอีก
เตี๋ยวหรือราดหน้าพี่
เอาราดหน้าราดหน้า
เอาจะสั่งอะไรเพราะอาหารเต็มโต๊ะเองจะสั่งอะไรนี่
อยากลองกินดูไง
อ๋อ
คืออะไรพี่ มันคืออะไร
เดี๋ยว
ราดหน้าหมูหรือราดหน้าทะเล
อ๋อ กินในหมดเด้อกับเขา
ราดหน้าหมู
นี่เนี่ย
เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสั่งใหม่
พระอาทิตย์จะตกดินแล้วค่ะพี่น้องนะคะโอ้ยอาหารกูพอได้มาเลยบัดนี้
เพิ่มจดนะคะ
จ้าจ้า จ้า
กว่าอาหารจะมานี่สงสัยก็
กินได้ก็ได้
ข้าวเปล่ารับไหม
ห้าสิบบาท
ครับครับ
ราดหน้าสี่สิบ
เอาปลามาโถนึงก่อน
เอาข้าวมาเป็นหม้อ
ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นชามนี่
อะไรนะพี่
ชาไทย
สามสิบบาทธรรมดายี่สิบถูก
คนขายไม่อยู่แล้วค่ะ มีน้ำเปล่ากับโค้ก
เพราะข้างนอกกินห้าสิบบาทข้างนอก
โอ้ตาเปิดมาน่ากลัวจังเลย
ตกใจไหม
แอดมินน้อยค่ะนะคะน้องกุกิ
อย่างอย่างละร้อยอย่างละแปดสิบบาท ถูกเลย
นี่เก่งนะเนี่ย
ที่เล็กกว่าก๋วยเตี๋ยว กินข้างนอกยังแพงกว่า
ทำวิดีโอหรือว่าทำอะไรเก่งมากๆเลยนะแอดมินน้อย
ปกติสองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ นี่แปดสิบบาทเก้าสิบบาทร้อยหนึ่ง
อืม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะดูคลิปนี้มันก็สิบเอ็ดนาทีแล้วถ้าเกิดรอเนี่ย
แม่
เอ่อ ถ้าถ้ารอนี่ก็คงจะแบบ
แม่ให้อาหารปลามา
อาหารนี่คงครึ่งชั่วโมงคงจะพอหรือเปล่าปุ่นได้สุดรอ
ไปกล้องสวย
โชว์กล้องสวย
แหมวันนี้กล้องมันสวยแล้วไปเปลี่ยนหน้าปัดใหม่หล่นแตก
อ๋อนี่ไงพี่กิตแต่ก่อนเขาอ้วนมากเลยนะเขาผอมมากกิตน่ะ
<laughs> แตกสองคนเพิ่งไปซื้อมา เออ
ครับ
โมเดลเขาลดหุ่นเพราะกิตทีนี้เฟรมก็เลยบอกให้เฟรมดูว่าพี่กิตพี่กิตผอมแล้วก็หล่อ
เป็นไอดอลเลยเห็นไหม ยืนยืนให้ดูหน่อยดิ
อืม
เออ
ยืนยืนให้
โอ้
หุ่นสูงหุ่นสูงเหมือนกันกิต
ดูหน่อย
เอา
สูงเท่าไหร่
เฟรม
กำลังหุ่นนั่นกันไงพี่น้อง
ร้อยร้อยแปดร้อยแปดสิบเอ็ด
ร้อยแปด
นะคะเอาอีกก็จะหมดแล้วก็เลยพาพี่
นี่ก็ร้อยแปด
เห็นไหม
พาน้องมากิน
เห็นไหม
เท่ไหม
ข้าวนะคะพี่น้องนะคะ
พอเขาผอมเห็นไหม
ไม่อันนี้
ก็จะได้
ไม่ไม่กินแป้งไม่กินเส้นไม่ค่อยกินน้ำ
อ่า
เออ
เย็นไม่ค่อยกินน้ำขวด
คุย
น่าเห็นไหมต้องขวดไม่เลือด
สังสรรค์กันหน่อยนะคะ
แอบกินตอนดึก
ขอบคุณมากมายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อนะคะขอบคุณมากมายเด้อพี่น้อง
ถ้าจะให้ผอมเร็วต้องกินเด็ก
เดี๋ยวถ้าเกิด อ่าอาหารมาเดี๋ยวเสีย
กินเด็ก อ้าว
เฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้อให้ดูบรรยากาศก็พอนะคะเหมือนเราอยู่ริมทะเลเลย
กินเด็กถ้าจะให้ผอมเร็วต้องกินเด็ก
พอละ
เห็นไหมคะ เออเหมือนริมทะเลเลยค่ะพี่น้องคนบ่งามกันเลยไก่งามเลยบัดนี้
แมน
เนี่ยไปใส่ก็หาว่าเป็นแฟนกันนี่นี่หลานนี่ค่ะนี่หลานไส้นี่นี่เออ
อาจารย์มากินเด็กนะ
มือปืน เออไปไหนไปไม่ห่างสายตาเลยเนี่ยโอ้ยบริการ
เสือลายเสือลายจากแดนใต้
ขับรถนี่ต้องยืนห้ามกระพริบหมดแต่หรอก <laughs> แทรกหน้าแทรกหลัง
ฮัมฮด ฮัมฮด
หำหดหมดไปแล้ว
เมื่อกี้หลานมากอดย่า ย่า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 
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ติดอย่างนี้ ถ้าเป็น